สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้นั่งอยู่หน้าบ้าน เห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะ แฟนเขาตัดต้นมะเขือเทศออกหมดแล้วค่ะ เสียงอาจจะแปลกๆนะคะ เหมือนจะเป็นเจ็บคอยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไป เนี่ยค่ะ ไปตรงนี้หน้าบ้านเราไปเก็บวอลนัทกันค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าบ้าน เราก็เดินไม่กี่ก้าวค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ประจำ เราจะไปเก็บวอลนัทกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นวอลนัทค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดแล้ว ต้นวอลนัทค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เยอะเลย นี่ ใส่ถุงมือมาเก็บนะคะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ไงค่ะ วอลนัทของเรากับตะกร้าเล็กๆ พอดีค่ะ เขาหลุดออกจากเปลือกแล้ว นี่ค่ะ เอาเต็มตะกร้านี่ก็พอละ <laughs> เยอะค่ะ เพื่อน บางอันเขาก็ยัง ยังคงอยู่ในเม็ดอยู่แบบนี้ค่ะ ยังอยู่ในเปลือกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย หนูก็มาเก็บตรงเนี้ย ต้นหน้าบ้านเนี้ยทุกปีค่ะเนี่ย ดูบรรยากาศ บรรยากาศ แถวบ้านนอกค่ะ สกกราวค่ะ <laughs> หนูแบบอยู่สุสกกราวมาก <laughs> ภาษาเขมรเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เป็นเขมรก็คงน่าจะรู้ค่ะ สกกราวแล้วนะ สกกราวก็คือบ้านนอก <laughs> อยู่แบบเนี้ยดีค่ะ เราก็เก็บเอาที่มันหลุดออกจากเปลือก เปลือกแล้วค่ะ สบายสบายเดินเหยียบ ข้างในของวอลนัทก็ เขาก็จะคล้ายๆหัวสมองเนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ นี่ เก็บแบบชิวๆหน้าบ้านเรา เนี่ยยังไม่ออกจากเปลือก รอให้เขาออกก่อนค่อยมาเก็บอีกรอบค่ะ เยอะมากค่ะ <laughs> ใส่ถุงมือเก็บนะคะ เกียจไปล้างมือ <laughs> เยอะเยอะเยอะ แป๊บเดียวเองค่ะ จะเต็มตะกร้าน้อยๆของเราแล้ว นี่ค่ะ เอาไป ไปอบ ไปคั่ว ใส่โหลไว้ เอาไปกลับไปเมืองไทยค่ะ คนแถวนี้เขาไม่ค่อยมาเก็บกันค่ะ แต่หนูจะ ลอง เอาไปทำให้เพื่อนๆดูค่ะว่าเขา เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีที่ ที่อะไรนะ ที่แกะเปลือกของเขาค่ะ แป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่ เนี่ยทำมันออกจากเปลือกเยอะเลยค่ะ เห็นไหม ไอ้ที่อยู่ในเปลือกก็ยังไม่ออกเลย นี่ที่ยังอยู่ในเปลือกเนี่ย เขาจะเริ่มเนี่ยค่ะ เยอะเลย เยอะเลย ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องไปหาในป่าค่ะ หาหน้าบ้านนี่แหละ <laughs> เป็นไงคะ แป๊บเดียวเอง เยอะเยอะ เอาเต็มตะกร้าพอค่ะ รอให้เขาออกจากเปลือก มาเก็บใหม่อีกรอบ ยังคงเยอะเหมือนเดิมค่ะ นี่ โอ้ย เยอะค่ะ นี่ <laughs> ยังไงคะ จะเต็มตะกร้าแล้ว <laughs> เยอะนะคะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ ดูค่ะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยววันหน้ามาเก็บใหม่ค่ะ บางอันที่ว่ามันร่วงก่อนน่ะ มันก็ออกจากเปลือกแล้ว แต่ถ้าอันนี้เพิ่งร่วงค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็ยังไม่ออกจากเปลือก ถ้าออกจากเปลือกก็เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ <laughs> เต็มตะกร้าน้อยๆของเราแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูต้นอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ ต้นของเขา นี่ค่ะ สูงเปลี่ยนสีกำลังเปลี่ยนสีค่ะ ลูกก็ยังอยู่บนต้นเยอะเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย